สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลวันนี้มีบอลมีวอลเลย์บอลแล้วก็มีแข่งเรือด้วยนะครับเริ่มต้นจากข่าวใหญ่ก่อนคุณผู้ชมครับวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรในระดับเอเชียซึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับทีมวอลเลย์สาวของบางกอกกลาสวอลเลย์บอลคลับนั้นสามารถไปคว้าแชมป์ปีนี้พวกเธอสามารถเข้าไปถึงรอบชิงอันดับที่สามแต่เป็นการชิงที่สามซึ่งหลายคนบอกว่ามีคนพูดถึงสนุกตื่นเต้นดราม่ายิ่งกว่ารอบชิงซะอีกจะเกิดอะไรและทีมตบตัวแทนจากไทยจะคว้าอันดับที่สามได้หรือไม่จัดไป การแข่งขันที่เป็น top shot ไม่ใช่คู่ชิงแต่เป็นการชิงที่สามนะครับระหว่างทางด้านของบางกอกกลาส วี ซี นะครับแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วพบกับทีมอัลไทจากคาซัคสถาน บี จี ครับของไทยนะครับอยู่ในชุดขาวกางเกงดำแข่งกันแบบใครได้สามในห้าเซตนะครับจะเป็นผู้ชนะฮะเซตแรกอัลไทจากคาซัคสถานชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง บี จี ของไทยนี่มีนี่ครับปลื้มจิตครับสู้เต็มที่นะครับแต่ว่าเซตที่สองอัลไทก็ชนะไทยเราอีกนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คุณผู้ชมครับหลายคนคงจะคิดว่าจบแล้วนะฮะเพราะว่าการจะกลับมาชนะนี่มันยากจริงๆแต่ว่าในเซตที่สามแล้วก็สี่นะครับนักตบ BGVC โชว์ top shot โอ้โห ชนะเซตสามไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และคุณผู้ชมครับในเซตที่สี่นะครับเราชนะไปอีก ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับว่าเสมอกัน สองต่อสอง เซตต้องมาเล่นในเซตชี้ขาดในเซตที่ห้าครับแล้วก็เป็น BGVC ในชุดขาวกางเกงดำกระต่ายสาวมั่นใจจัดไปชนะไปคุณผู้ชมครับสามต่อสอง เซตคว้าตำแหน่งที่สามในการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์แห่งเอเชียอย่างสุดดราม่า